โอ้ รอมาตั้งนาน สุดท้ายก็มาจนได้นะครับ VARTA AGM Go Max นี่มาแล้ว ตัวเดิมยังมีอยู่นะ VARTA AGM Silver ตัวใหม่ VARTA AGM Go Max 2 ตัวนี้ต่างกันยังไง รอดูครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวจริง ผมยกก่อนนะ มันไงมันไงหนักมากนะเนี่ย นี่จริงๆ ตัวจริงอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้กล่องเปล่า เดี๋ยวผมให้ดูหน้าตาของตัว VARTA AGM Go Max ผมว่าไม่ต่างนะ มัน เหมือนกันเลยอ่ะใครที่รู้ผลิตที่ไหน ตัวนี้ Made in China นะครับ ตัวนี้เหมือนกันครับ Made in China เหมือนกันนะครับ ก็แบรนด์เขาเยอรมันนะครับ ก็ผลิตแผ่นที่ China นะครับ ที่ประเทศจีนเนี่ยแหละ แต่ผมถือว่าคุณภาพผ่านมาตรฐานแน่นอนนะครับ นี่สติกเกอร์ดูด้านหน้า สติกเกอร์จะออกเป็นสีทองทองหน่อย ตัวที่เอามาให้ดูเนี่ยจะเป็น LN3 นะครับ 12 โวลต์ 70 แอมป์นะครับ ค่ากำลังไฟอยู่ที่ 760A วงเล็บ EN นะครับ แล้วก็ตัว Silver นะครับที่เราเคยรีวิวกันไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็น LN3 เหมือนกัน แต่ที่แตกต่างกันก็คือจะเป็น 720 EN นะครับ ด้านหลังเนี่ย ข้อแตกต่างก็คือตัว Silver ตัวเก่าเนี่ยจะมีรอยปั๊มนูนอย่างนี้ เขียนเลย VARTA เดี๋ยวผมมาให้ดูการ test กำลังไฟ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมว่าค่า CCA เนี่ย เวลาเราวัดจริงๆเนี่ยออกมาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่อง Midtronics นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง Midtronics MDXP 300 นะครับ แล้วก็เราก็จะมาวัดให้ดู เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อนแล้วกัน ไม่เอาดีกว่า เปลี่ยนใจ เราต้องดูตัวเดิมก่อนนะเราจะได้รู้ว่าตัวเดิมเท่าไหร่นะครับ เห็นจากหน้ากล่องแล้วเนี่ย เราก็รู้แหละว่าค่าไฟมันสูง แต่เราจะวัดจริงๆ ให้ดูนะครับ ตั้งค่าต้องเป็น AGM นะฮะ 720 นะครับ มาดูกัน นี่ผลออกมาแล้ว ตอนนี้ผลออกมาแล้วนะครับ ได้อยู่ที่ เท่าไหร่ มาดูกัน ผมปริ้นออกมาให้ดู วาบ นี่ 767 นะครับ ค่าไฟได้ 767 มาดูที่ตัวนี้ครับ เราจะวัดได้อยู่ที่เท่าไหร่ ออกมาแล้วนะครับ ค่าไฟอยู่ที่ 805 ฉะนั้น มั่นใจได้เลยว่า แบตเตอรี่ทั้ง 2 รุ่นใช้ได้นะครับ กับรถยุโรปทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ที่ใช้ไซส์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดยังไงเนี่ยโทรมาสอบถามได้นะครับ ถ้าสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ตามนี้เลย @autobat นะครับ 0881950505 เรายินดีตอบทุกคำถามนะครับ ก็ถ้านึกอะไรไม่ออกไม่รู้จะคุยกับใคร ถามหาพงนะครับ ยินดีจะตอบให้ โอเค วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ